เพราะหัวใจคนปีนี้เต็มไปด้วยไฟแห่งความรู้สึก คำโบราณว่าไว้ คนปีมะเสงเกิดกลางคืน ร่างกายจะร้อนแรง แต่ได้ดีด้วยแรงกายแรงใจ ส่วนคนปีมะเสงเกิดกลางวัน ใจจะร้อน แม้มีวาสนา แต่จะมีคนเข้ามารบกวนให้ไม่สงบอยู่เสมอ ทำนายตามวันเกิดของคนปีมะเสง วันอาทิตย์ งูไฟหนีลงน้ำ ชีวิตมักพบอุปสรรคจากบ้านหรือที่ทำงาน เปลี่ยนที่อยู่บ่อย แต่กลับได้ประสบการณ์มาก มีความรู้รอบตัว ทำอะไรก็เก่งหลายอย่าง วันจันทร์ งูชีน อารมณ์ดี ร่าเริง ชอบความสนุก ชอบเดินทาง มีน้ำใจและความเมตตา ใครอยู่ใกล้มักรู้สึกสบายใจ แต่ขี้เบื่อทำอะไรนานๆไม่ค่อยได้ วันอังคาร งูหลามออกหากิน ชีวิตเริ่มต้นไม่ง่าย บางคนต้องพึ่ง